งอแล้วเท่งเพื่อนยากูบากหน้ามามึง ว่าโกรนกันดูนะ ไม่ธรรมดา ว่าไปที งอเท่งเพื่อนยานุ้ยบากหน้ามาหามึง หมดที่พึ่งรถกะเสีย เมียกะหาย ไปไหนไม่รู้ มันกะหมดกว่ากะป้าเท่งเออ มากะไตตังกะไม่กูเส้นเจ้า พันพรือละโนนุ้ย เหนื่อยข้าวจัง น่าเอ็นดูเว้ย เรื่องของมึงส่วนลูกกูไอ้นุ้ยเออ อยู่ที่เกาหลี วะ อยู่ที่ไหนก็ว่า อยู่เกาหลี อยู่ไกลนู่นนะ เออ เรื่องของมึงส่วนลูกกูนุ้ยเออ อยู่เกาหลี ซื้อเนื้อที่ยกตึกเท่าตั้ง 19 หลัง วะ เป็นเจ้าของธนาคารแล้วขี้คร้านจัง นั่งนับตังค์วัน 100 ล้าน มันบอกว่าคร้านเกินทน วะ ลูกคนพี่ของกูเท่งเออ อยู่ที่ในราง อยู่ที่ไหนก็ว่า ลูกคนพี่ของกูเท่งเออ อยู่ในราง ส่วนคนกลางไปนั่งขอทาน อยู่ที่ข้างถนน น่าเอ็นดูเว้ย คนสุดท้องเก็บขวดขายพอได้จนเหนื่อยก็ทนได้วันละ 100 พันพรือ มันบอกว่าน้อยเกินไป ของลูกกูซื้อรถเต่าไอ้นุ้ยเออ มาเผาเล่นอีก รถเบนซ์คันล่าสุด แล้วมันก็จุดไฟใส่ คนขอทานเดินมาเฉียดแล้วเกลียดเมื่อใด ชักตังค์ให้คนละ 100 ล้าน คนละ 100 ล้าน พันพรือละเท่ง แถมบ้านกัน พอตะ ไอ้เรื่องแกด้วยแกตาย โอ้ ลูกกูเก่งไม่ใช่เหมือนมึง ลูกกูขยันทำงาน เขาบอกเลยว่าพ่อค้านอน 4 ผู้ดีนอน 6 ยาจกนอน 12 เย็ดแม่มแต่เปรตนุ้ยเรานอนวันหนึ่ง 24 นอนเข้าไปทำไรนักหนา วันหนึ่ง 24 ชั่วโมง มึงนอนซะแล้ว 20 ชั่วโมง ไม่มีไรทำ ก็บอกแล้วว่าพรือ จน เครียด กินเหล้า ชักว่าว นอน บ้าอยู่แต่พันนั้นแหละ ไม่ทำการทำงาน นั้นวันก่อนยืมตังค์กูไปไม่ให้เตีย 500 ไซแกยืมตังค์แล้วไม่ให้ ไอ้โหน่นุ้ยมึงนิสัยเสีย มึงเคยได้ยินทับโนราไข่เหลี่ยมไหม ไซอะ ดังเหมือนทับโนราไข่เหลี่ยมพันนั้นแหละ ดังพรือ ปั๊บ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  เต็งเต็งปริ้น ชาติบาทลวกอยู่แต่มันทั้งเพตามใจเลย กูยอมรับ จริง แล้วหลายจริง นี่กูจะถามทีว่าลูกคนพี่ของมึงอันตอนนี้ทำอะไรอยู่ ลูกคนพี่ของกูอันนี้ ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียน จปร. ว้า โรงเรียน จปร. นี่ต้องเป็นโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ไม่ใช่นายร้อยพระจุลจอมเกล้า แล้วไอ้ไร จปร. โจรปล้นรถนี่ ไซ โอ้ ของกูเก่งแลงานของดีการดิษ พันพรือได้มา 15 คันที่ผ่านมา ไซ ไอ้เย็ดปอมไปปล้นเขาแหละ แล้วมันทำเป็นรถยี่ห้อใหม่ๆ ไอ้ PCX ออโตเมติกอะไร ลูกกูทำเป็นเพแหละ ทำไมไรอะ ลักเลยจริง โอ้ ลัก เออ เก่ง ลูกกูสุดยอด สุดยอด สุดยอด ไปกับใครอะ ไปกับบานาน่าโบ๊ท ไปทำไรกับบานาน่าโบ๊ท โอ้ ไอ้บานาน่าโบ๊ทไปรักลูกบ่าวกูไม่รู้ ใครอะ บานาน่าโบ๊ทนั่นแหละ เออ นัวก็ว่ามันว่า ใครว่านะว่าพ่อเขาแล้วแหละ เห็นเด็กแต่เดียวลูกร้องเพลงแม่เอ้ย ลูกผม ลูกผมว่า ผมก็ไม่เจอแหละ เก่ง บานาน่าโบ๊ทนี่เป็นนักร้อง แล้วต้องยอมรับว่าเป็นเด็กที่ดี เด็กที่ดี เออ เก่ง เก็บตังค์เลยก็เก่ง ลูกหลานสุดออกรถคันแล้ว ว้า ออกรถเลย ออกรถเก๋ง นูเชฟโรเลตโคโลราโด หมายความว่าเก่ง น้องบานาน่าโบ๊ท น้องบานาน่าโบ๊ท เออ แล้วร้องเพลงว่าเสียงดี บานาน่าโบ๊ทอันนี้ พ่อชื่อไรอะ ไอ้ไรก็ว่า ว่าพ่ออันชื่อไอ้ไร พ่ออันชื่อพ่อกา แล้วแม่ชื่อแม่น้อย ไม่ใหญ่ ไซอะ เล็ก โอ้ แม่ชื่อแม่เล็ก แม่เล็ก วันนี้ก็มา โน่ โอ้ กันหรอยแล้ว หรอยแม่เล็กแกงวันนี้หมายความว่าชัดเจน แกงไอ้ไร ปลาส้ม แกงส้มก็เรียกแกงส้มปลา ใครอะ แม่เล็ก แม่เล็ก โอ้ นี่แม่ครัววันนี้เราต้องออกชื่อเสียกัน ใครอีกคนนะ โบปิด โอ้ นั่นก็แม่ครัว เออ หมายความว่าชัดเจน ทำกับข้าวแล้วกินอร่อย กินแล้วกินแล้วกินดี มึงคิดว่า อ่าน เออ นู่นเด็กหัวค่ำพาแกงมาให้กู พาแกงไอ้ไร น่าจะเป็นต้มหมู ใครอะ แม่เล็ก พันพรือว่าแม่มือจมอยู่ในถ้วยปะเนี่ย ว่าแม่เล็กหัวแม่มือจมอยู่ในถ้วยอัน ในตะหมูอัน ถึงกะนี้แกว่าไม่พรือ ร้อนก็ทนได้ ทำให้น้องนายหนังกินวะ กูว่าแกทนได้นี่ แต่กูนี่ ไซอะซดไม่ลงแล้วแม่เล็ก ไซอะจมไปมิดเลย ไอ้ไหรอะ ไอ้หัวแม่มือกันนะ โอ้ วันนี้มาหลายคนหลายท่าน กราบทำความเคารพไปหลายคนหลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดต่อประสานงาน นั่นก็คือกองสังกิต และก็นาซา โหล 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 เปิดมอนิเตอร์ให้อีกทีครับ ใครเล่าอันนี้หลายคนหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นเจ๊หญิง โกมลจี โอ้ เจ๊หญิงนี่โกมลจี เรียกแต่เดียวโกมลจี พอเห็นกูแล้วแกพูดเลย แกพูดว่าพรือ นายหนังไม่ต้องเป็นห่วงนะ นายหนัง นายหนังคืนนี้เล่นเต็มที่ไปเลย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่ว่าจะเป็นเอ็มร้อย ฉลาม สปอนเซอร์ ไม่ต้องเป็นห่วง เล่นเต็มที่ไปเลย ใครว่า โกมลจี พันพรือโกมลจี แหลงพันนั้นแหลงพันนี้ พันพรือนี่แกตี 11 แล้ว ไซอะไม่เห็นจักแปรมเดียวโกมลจี มึงอย่าไปเที่ยวขอเขาแล้ว เดี๋ยวใจเขาให้เอง แล้วกูไปเที่ยวขอเขาไม่ได้ ไม่ นี่พูดเล่นนี่โกมลจี โกมลจี มาหลายคนหลายท่าน หมายความว่าชัดเจน แกทำไรโกมลจี ขายอาหารสด อาหารทะเล โอ้ ขายอาหารทะเลสด ขายอาหารทะเลแห้ง อันนี้ส่งหมายความว่าไปทั่วประเทศ ส่งไปทั่วประเทศอัน แล้วใครมามั่งเล่า โอ้ หลายคนหลายท่าน นี่ไม่ว่าจะเป็นนี่เฮียธานี เจ๊จันเพ็ญ โอ้ ก็มา มาเพ แล้วใครเล่านี่แม่ยกหนังเพียวก็มา แม่ยกหนังเพียวใครอะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโบว่า โบยี่ เจนี่ โอ้ หลายคนหลายท่านวันนี้มาให้กำลังใจ ขอบพระคุณนะครับ วันนี้ศิลปินก็มากันมาก โอ้ ศิลปินนี่ก็มากันมาก มากันหลายคนแล้ว นายหนังทั้งเพ หมายความว่า ถึงกันนี้เราสองคนนี่หมายความว่าไม่ใช่ยังงานทำ ไม่ใช่มีงานทำ ว่างงานกันนี่ตายแล้ว ไปรับจ้างที่ไหนก็ไม่ใช่มีใครเอา แล้วไซแกไม่มีใครเอาอะ มึงเบอไม่ใช่คอยทำงานทำการ นี่แต่เดียวพูดถึงว่าลูกมึงนี่คนพี่นี่ จปร. โจรปล้นรถ และคนที่สองกูอยากจะถามว่าทำไมเลย คนที่สองอันนี้ ตอนนี้เรียน เรียนอยู่ที่ไหนอะ เรียนจนได้ดาวแล้ว ไอ้ไหรก็ว่าเรียนจนได้ดาวแล้ว โอ้ แสดงว่าเป็นตำรวจ ไม่ก็เป็นทหาร เพราะว่าเรียนได้ดาว ใช่ไหม เป็นนายสิบ ไม่ใช่ แล้วได้ดาว แล้วดาวไอ้ไหร ดาวคมนี่ ไอ้ไหรอะ ดมกาวอันนี้ ไซ เย็ดผมชอบกับดมกาว ดอกมะลิหน้าบ้านหอมๆ ไม่ดม ไปดมกาว ไปดมกาว เออ วันนั้นดมกาวเมาชวนกู ชวนไปไหนอะ ไปดาวอังคาร พอไปไม่ไปดาวอังคารกับผมวะ กูถามว่าไปรถไรอะนุ้ย แล้วไปรถไรอะ ขี่เล็กคูดไปวะ กูว่าเย็ดผมไปแต่มึง ถ้ามันหมดเย็ดผมเล็กคูดพลัดลงตายโหงแล้ว โอ้ นั่นคนที่สองอันดมกาว คนที่สองดมกาว แล้วคนที่สามมาคนสุดท้อง ตอนนี้เปิดอู่ว่า แสดงว่าต้องเปิดอู่ซ่อมรถ ใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วอู่อะไรอะ ไม่อุบาทว์ อยู่แต่ลูกกูทั้งเพตามใจเลย ฮันเออ โอ้ นี่ลูกก็ไม่ได้ผล สามคนยังไม่รู้อะไรทั้งเพ ไม่รู้อะไรทั้งเพ แล้วเมีย ไอ้ไรก็ว่า เมียมึงอะ หว่างนี้ทำไมเลย เมียกูอันนี้ เออ หว่างนี้ก็บาร์เบอร์ ฮะ บาร์เบอร์ อ๋อ คือเป็นช่างตัดผม ไม่ใช่ช่างตัดผม แล้วบาร์เบอร์ไรกว่ากูว่าบาร์เบอร์นี่ ไซอะ ซื้อแต่เบอร์วันๆ ไม่ทำตายโหงไอ้ไร เมียมึงอันนี้ เออ ซื้อแต่เบอร์ ซื้อแต่เบอร์ กูแต่งกลอนให้กลอน พันพรือ แต่งกลอนให้เมีย แต่งกลอนให้เมีย เออ กลอนไอ้ไรอะ มันนั่นชอบและแต่งกับหารูบึ้ง ทำไรก็ว่าหารูบึ้ง หารูบึ้ง เออ หารูบึ้งพันพรือ มึงเห็นไหมรูบึ้งแกอยู่ตามหัวนาไรพันนั้น ถึงทีนี้เมียกูก็เขียนเลข 1 ถึง 10 ไปตั้งแต่ปากรู ถึงกะนี้บึ้งหยิบเลขไหนมา เมียกูจะซื้อเลขนั้น โอ้ มันแม่นพันนั้นก็ใช้ได้แหละ ถึงกะนี้วันนั้นมีประเด็น กูต้องเขียนกลอนให้มันเลย เขียนว่าพรือ เราหารูบึ้งทำหวย เราหารูบึ้งทำหวย เลือกเลขสวยๆ ใส่เลขลงไป ให้บึ้งกะคาบขึ้นมา เมียเรากะบ้าละพาไปเยี่ยวใส่ บึ้งไม่อยู่ไปธุระบ้านช่อง บึ้งไม่อยู่ไปธุระบ้านช่อง เลยออกปากแมงป่องแล้วมาอยู่รูไห้ ชาติซวยจริงๆ ไม่ออก ชาติซวยจริงๆ ไม่ออก โตของเมียผมปอกเท้าถ้วยกรากเอ้ย ไซ วันนั้นบึ้งไม่อยู่ ออกปากแมงป่องมาอยู่รูแทน พันพรือเมียกูไปเยี่ยวใส่เลย ไซเกยไปเยี่ยวใส่ มันซื้อแล้วซื้อผิด โอ้ ซื้อแล้วซื้อผิดไปเยี่ยวใส่ เออ ว่าควักว่าจานดาวเทียมเลย จานบ้าอยู่แต่พันนั้น แต่อยู่แต่มันทั้งเพตามใจไรนู่นเด็ก วันเย็นไปรบไรกับแม่ค้าหน้าปากทาง ไอ้ไรก็ว่า ไปรบไปไรกับแม่ค้าอยู่ที่หน้าปากทาง โอ้ แม่ค้าที่ศาลเจ้าปากเหล็กนี่ขายของแพงอีตายโหง โอ้ แล้วไซไปว่าเขาพันนั้น แล้วขายของแพงจริง เท่งกูไม่ออก พันพรือ แรกวันเย็นกูหิวน้ำ ถึงคราวนี้กูเดินเข้าไปในร้านค้าหน้าปากทาง ถึงคราวนี้กูไปหยิบไวตามิ้ลค์มากล่อง พอหยิบไวตามิ้ลค์เสร็จแล้วกูเจาะแล้วกูดูด พอกูดูดหมดกล่องแล้วกูตั้งตังค์ให้แม่ค้า 10 บาท แม่ค้าบอกว่า 30 แม่ค้าบอกว่า 30 เออ กูว่า 10 บาท แม่ค้าว่า 30 กูว่าเติ้นไซแกพันนี้แล้วว่าแม่ค้าปากแดง แกขายของแพงแก่ตาย ไวตามิ้ลค์แค่ไหนก็ขายขวด 10 บาทกันเพ ป๋อง 10 บาทเพ เติ้นไซแกขาย 30 พอมึงเถียงกับแม่ค้า เออ แม่ค้าพูดมาคำกูร้องเลย แม่ค้าพูดว่าพรือ ไอ้ไวตามิ้ลค์กล่อง 10 บาทฉันไม่เถียง แต่ว่าแกเติ้นดูดอยู่อัน ไอ้ไรอะ กะทิชาวค้อ โอ้โห เย็ดผมไซแกไม่แดกเครื่องแกงตามไปกันแต่บ้า เย็ดผมกินเอากะทิกูว่าไซไม่หวานปิด เลี่ยมเยี่ยม เลี่ยมเยี่ยม และชาติบ้าอยู่แต่มึงทั้งเพจริง อัน แล้วเมียมึงมั่งนี่ทำไรเท่ง ไอ้ไรก็ว่า เมียมึงมั่งนี่ทำไอ้ไร โอ้ เมียกู กูจะบอก ทำไอ้ไร โอ้ ตอนนี้เป็น อสม. เว้ย ไอ้ไรล่ะ อสม. โอ้ มึงไม่เห็น อสม. นี่ตอนนี้ก็มีเงินเดือน อะไร ถึงทีนี้เมียกูตั้งแต่เป็น อสม. มึงว่าสะอาดขึ้นครัน สะอาดพันพรือ ไม่สะอาดพรือ มึงคิดว่าวันนั้นฝนตกๆ ลูกหลับเหม็ด ถึงทีนี้กูพออยู่สองคนเมีย ลูกก็หลับแล้ว คนมันมีอารมณ์ มึงเข้าใจไหม ถึงคราวนี้กูก็ทำท่าคิด มันโก้มาแต่ไกล โก้มาแต่ไกล เออ พันพรือ โอ้ มันดีทำไรแหละ มันชัดเจน กูทำท่าหยิบช้อนนี่กินข้าว มึงคิดว่าพันพรือ โก้มาแต่ไกลแล้ว โก้ว่าพรือ พี่เท่ง พี่เท่ง นั่นเติ้นช้อนล้างแล้วไหม ช้อนล้างแล้วไหม กูว่าล้างแล้ว มันว่าล้างแล้วยังไม่สะอาดที เชื้อโรคยังมี พาไปลวกน้ำร้อนก่อน โอ้ นั่นตั้งแต่เป็น อสม. สะอาดจังนะ เออ มึงคิดว่าวันนั้นกูหยิบแก้วกินกาแฟ พันพรือ โก้มาแต่ไกลแล้ว โก้ว่าพรือ พี่เท่ง พี่เท่ง นั่นเติ้นแก้วล้างแล้วไหม แก้วล้างแล้วไหม มึงว่าพรือ กูว่าล้างแล้ว มันว่าล้างแล้วยังไม่สะอาดที เชื้อโรคยังมี พาไปลวกน้ำร้อนก่อน โอ้ สะอาดจริงไงนะ เออ มึงคิดว่าวันนั้นฝนตกๆ ลูกก็หลับเหม็ด กูทำท่าคิด ทำท่าขึ้นครัว มันโก้ดัง เย็ดผมไข่หดเหม็ด มันโก้ว่าพรือ พี่เท่ง พี่เท่ง นั่นเติ้นไข่ล้างแล้วไหม ไข่ล้างแล้วไหม มึงว่าพรือ กูว่าล้างแล้ว มันว่าล้างแล้วยังไม่สะอาดที เชื้อโรคยังมี พาไปลวกน้ำร้อนก่อนว่ะ เมียเปรตและแกลวกไข่ผัวเมียกูนี่แหละ โอ้ ยังทั้งเพนะ เออ หรอยจริงไงมึงจริง นี่มั่งนี่เราสองคนแต่เงอพูดถึงกันไม่จะได้ทำงานเลย ไม่ได้ทำงานอะไร กูว่ากูไปเปิดหมวกจักนิด ไปทำอะไร ไปเปิดหมวก เป็นอะไรอะ ไปเปิดหมวก แกก็ว่าเป็นฟิลิปปินส์ ไอ้ไรก็ว่าฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์อะไรแล้ว แกว่าไปออกงานคอนเสิร์ตแล้วไปเที่ยวร้องเพลงแล้ววันนั้นนะ ไอ้ไรก็ไปเที่ยวออกงานคอนเสิร์ตแล้วไปเที่ยวร้องเพลง เย็ดแหม่มก็ไม่ใช่เรียกฟิลิปปินส์ ศิลปินไอ้เปรตเด้อ เป็นอะไรก็ศิลปิน ศิลปิน เออ มึงร้องได้ร้องเพลง อ๋อ กูร้องได้หลายเพลง มึงนี่ร้องได้หลายเพลง งั้นนะ กูร้องได้หลายเพลง โกมนตรีแกบอกมาแล้ว โกมนตรีบอกมาแล้วว่ากูนี่เสียงคล้ายๆ กับเอกชัย นี่ฮั่น แล้วมึงร้องเพลงไรได้มั่งอะ นี่กูร้องเพลงนั้นได้กำลังดัง เพลงอะไรอะ เสียงนกจงหัวจุกแล้วมันริก จอกวิกวิกวิก จอกจอกวิกกูลิตีแกวด เสียงเด็กอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยง ฟังเสียงละที่น้ำชายคลอง เมื่อยามนกกรงมันร้อง กรงมันร้อง ให้ฉันบายใจ โอ้ ใช้ได้ มึงทำเสียงนักร้องได้หลายคน ได้หลายคน เอกชัย ศรีวิชัย
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่ อยากได้อะไรหามาให้ทันที ให้เจ้ามากอย่างนี้ ไม่ดีอีกหรือแม่คุณ
โอ้ ใช้ได้ ถ้าสมมุติว่าศิลปินดังนี่หนังตะลุงน้องเดียว อ๋อ ต้องเพลงลมหายใจปลายด้ามขวาน เพลงลมหายใจปลายด้ามขวาน ไหนลองแลที
ความคิดขัดแย้ง พื้นที่สีแดงชายแดนด้ามขวาน พี่น้องเราเดือดร้อนมานาน ด้วยอุดมการณ์แยกดินแบ่งป่า ปักษ์ใต้บ้านเรา บัดนี้เงียบเหงา ไร้เสียงบินลา ใครๆ เขาไม่อยากมา ลูกหลานถามว่าฆ่ากันทำไม ตำรวจทหาร ครูบาอาจารย์ ชาวบ้านผู้คน เสียงกรีดร้องเลือดนองถนน ระเบิดปืนกลของคนฝ่ายไหน อีกกี่ชีวิตต้องปลิดสังเวย เฉลยได้ไหม วันที่ท้องฟ้าสดใส ลูกหลานจะได้ยิ้มด้วยความหวัง สายเลือดไทยหัวใจสยาม ขวานไทยถ้าไม่มีด้าม คงหมดความงามไม่มีพลัง แล้วจะร้องเพลงปักษ์ใต้บ้านเราให้ใครเขาฟัง บินลาก็คงสิ้นหวัง ขอต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล
โอ้ ใช้ได้เว้ย ได้หลายคน ได้หลายคน นู่นต่อไปภาคกลาง สุรพล สมบัติเจริญ
16 ปีแห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชัง ทั้งหวานและขมขื่น 16 ปีเหมือน 16 วัน รักเอ๋ยช่างสั้นไม่ยั่งยืน มีหวานมีชื่น มีคืนมีขม
โอ้ ใช้ได้ สุรพลก็ได้ ไวพจน์ เพชรสุพรรณ
21 มิถุนา ตามสัญญาครั้งก่อน เสร็จแล้วแน่นอน ไม่จรไปไหน ไวพจน์ลาบวชเอ๋ย เอ๋ย
ว่าใช้ได้ ไวพจน์ก็ได้เว้ย ชายเมืองสิงห์ได้ไหม ไอ้ไรก็ว่าชายเมืองสิงห์ร้องได้ แต่มึงต้องเอามืออุดมูกกู แล้วไซต้องเอามืออุดมูก มันต้องเสียงอีขึ้นมูกของชายเมืองสิงห์งั้น อ๋อ ได้ แต่ปานนั้นกูเอามืออุดมูกมึง เออ ได้ เอา ได้แล้วเออ
ได้แล้ว
อ๋อ โอเค ร้องมาเลย
รักมาก่อนใคร ขืนรอไป จะแก่ตายจะเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำมอทอ สงสารเถิดหนอ จะให้รอไปถึงไหน
อย่าดี แม่มุดปาก อย่าอุดจมูก อย่าอุดปากแหละบ้า เสย เหยียดผมกูหายใจไม่ออก อ๋อ หายใจไม่ออก เออ แต่ชาติเก่งเจโน่นนุ้ย ความสามารถมันยังหลายสิ่ง ก็กูไม่ใช่ธรรมดา กูบอกแล้วกูเป็นได้กับศิลปินนั้น